อยากอัดคลิปวิดีโอได้หลาย ๆ คลิป ลองทำแบบนี้ดูนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ คือให้ทุกคนเวลาอัดคลิปวิดีโอค่ะ ให้พูดให้ช้าลง เพราะเวลาที่เราพูดช้าลง เราจะตัดต่อได้ง่ายขึ้น แบบที่สองนะคะ เวลาที่เราอัดคลิปวิดีโอค่ะ และเราพูดผิด ให้เรานะคะ หยุดพักจังหวะนะคะ เพื่อให้เราตัดต่อได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราพูดผิด สมมุติว่าครูฝ้ายกำลังพูดไปอยู่แล้วอัดวิดีโอแล้วมันพูดผิด ให้เราหยุดปุ๊บ สาม สี่ และเริ่มพูดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้จะทำให้เราตัดต่อวิดีโอได้ง่ายขึ้น และข้อสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่อยากอัดวิดีโอแบบขั้นเทพเลย เราก็อาจจะต้องตั้งเวลาในการกดอัดให้เป็นนะคะ อันนี้คือวิชาหรือเทคนิคที่แบบหลาย ๆ คนบางคนก็ยังไม่รู้นะคะ ทุกคนบางทีแบบเวลาที่จะอัดวิดีโอ จะใช้ในการเอื้อมมือไปกดใช่ไหมคะ และเราก็จะเห็นมือในคลิปวิดีโอแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งเวลาในการอัดวิดีโอ เราก็จะไม่เห็นมือที่กำลังเอื้อมไปกดนะคะ ในการกดอัดวิดีโอนั่นเอง ลองให้ทุกคนนะคะ เอา 3 เทคนิคนี้ไปลองใช้ดู และการอัดคลิปวิดีโอของคุณจะง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้กับช่องครูฝ้าย และก็รีโพสต์ไปให้ด้วยนะคะ